เยอะมากคุณผู้ชม ก็โอ้โหบาเยิร์นมิวนิกชนะ สามศูนย์ ครับกาตาซาราย ก็เรียบร้อยครับลุยต่อท่านผู้ชม ไดเมอร์มีคนขอซื้อเหรอเป็นซอลฟอร์ดนะ จริงเราขายก็ได้นะท่านผู้ชม แต่อย่าพึ่งดีกว่ายังไม่ขายดีกว่าครับ มาลุยเจอกับโอเดนเซ่ท่านผู้ชม โอ้นิโคลัสมิเกลสันไปไหนแล้วนี่ผมก็ไม่ทราบได้นะ แต่จริงๆทีมนี้เป็นทีมของนิโคลัสมิเกลสันนะครับท่านผู้ชม เราแผนนี้แหละแผนที่ชนะแมนยูนี่แหละแต่ว่ากองหน้าเป็นเวเปอร์ครับมา ให้โอกาสเขาดูนัดนี้นะครับปีกซ้ายปีกขวาก็คงต้องเป็นสุพนัทแหละท่านผู้ชม ออสการ์บ๊อบก็มาแล้วครับมาเล่นปีกไปโรโก้ ซี ดี เอ็ม มาเอาเคมมาครับ อ่ะลุยครับชุดนี้ เจอกับโอเดนเซ่ท่านผู้ชมไป ลุยครับ ก็ต้องชนะให้ได้เพื่อแบบว่า
Welcome everyone on a perfect night for football at the Floodlit
อยู่ในลีกจะได้แบบส บายๆนะครับ
Down. My name is Derek Ray,
ตอนนี้บอล ถ้วยเราก็ไม่ เอาละ
working with Tactics Board to provide all the analysis.
เราก็ปล่อยทีมอื่นเขาชิงกันไปท่านผู้ชม
Looking forward to bringing you live coverage from the Superliga.
เราไปเยือนบ้านเขาครับท่านผู้ ชม
It's Odense Boldklub facing F C Copenhagen.
โอเดนเซ่
Well, Derek, we're looking forward to this game. You can't help but notice there are some great
แต่เสื้อสวยเนี่ยท่านผู้ชม
all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those
นี่โค้ชดวงดีของเรา
game.
ลุยครับเจอกับโอเดนเซ่ น็อกอีกแล้วน็อกอีกแล้วเปิดเข้ามา เยเลิศได้อยู่ครับอ่าบอลที่คาโล จ่ายข้างไปที่ออสการ์บ๊อบ บ๊อบ โชว์แหวกโชว์โหดสักหน่อย ออสการ์บ๊อบครับโอ้โหความไวก็คือที่หนึ่งจริงๆครับออสการ์บ๊อบโอ้โหแต่ยิงติดคานติดเสา คาโลดักบอลไว้ได้เมื่อกี้ ถือว่าสวยอยู่ครับ อ่านเกมออกไง บอลเดล บอลที่บอลเดลครับ ดาวรุ่งของเรา บอลเดลไม่มีช่องเลยอ่ะจ่ายอย่างนี้เลยแล้วกันมาเซลครับนักเตะใหม่ มาเซล มาเซลมาเซลเห็นช่องแล้วซัดเลยแล้วก็ติดกองหลังออกเด้งออกหลังไวครับ เป็นเตะมุมครับถือว่าทำได้ดีครับมาเซล อ่ะ รอยส์มาเซลรอยส์โอ้โหแล้วสุบนัทโมง ยังเซฟไว้ได้ครับฮันเซ่นโอ้โห เกือบแล้วครับท่านผู้ชม บอลเดล บอลเดลมาโอเค ได้อยู่บ๊อบให้สุบนัทเบือตาโอ้โหแล้วบอลออกหลังครับเลี้ยงออกหลังไปสุบนัท ตั้งแต่แฮตทริกนัดนู่นนี่ยังไม่ได้ประตูเลยนะครับสุบนัทแล้วดูลูกนี้ นี่คือแบบช็อตที่แบบ เป็นโอกาสที่สุดแล้วนะฮะ บอลออกหรือเปล่า บอลออกหรือเปล่าเอ้า โอเคกาบาร่ารับบอลไว้ได้ถือว่าสวยมากครับเซฟได้สวยเอามาเซล เอามาเซลอ่ะยึกยักหน่อยมาเซลจ่าย บอลเดลครับบอลเดลเห็นช่องแล้วโอ้โหเวเปอร์ไม่ผ่าน น็อก น็อกโอ้โหแล้วหลอกจ่ายครับโคเลอร์ และเป็นกัป เกอร์บี้ โคเลอร์ครับอ่ะติดบอลเดล สวยอยู่เวเปอร์ เวเปอร์ให้กับสุบรัตเหมือนตา สุบรัตเหมือนตาโอเค โยกหลอกโยกหลอกโยกหลอกยังได้อยู่โยกหลอกยังได้อยู่สุบรัตโอ้โหแล้วหนึ่งศูนย์ครับ FC Copenhagen โอ้แล้วดูเขาม้วนครับเขาเลี้ยงเขาม้วนในลูกนี้ โอ้โหกองหน้าสัญชาติไทยครับ สุบรัตเหมือนตาท่านผู้ชม แล้วเขาเลี้ยงเขาม้วนโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วท่านผู้ชม
How he runs with the ball. He always
ผ่านแบบสวยๆแล้วก็โอ้โห สวยงามมากครับลูกนี้ ถึงแม้เวเปอร์จะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ทำอะไรนะแต่ก็ ถือว่ายืนได้สวยครับยืนหลอกได้สวยอะพูดอย่างนี้ก็ว่าได้ ต้องกลับมาให้ได้นะเวเปอร์ครับ พวกเรารออยู่ครับโอ้สุพนัทเหมือนตาครับซัดไปแล้วครับคุณผู้ชม ลงเก้านัดซัดไปแปดลูกโอ้โหคุ้มจริงๆครับ บัสคิม น็อกโอเคเบลลิงสุพนัทโอเคบอลที่เวเปอร์ครับ เวเปอร์ยังได้อยู่เลี้ยงเลี้ยงได้อยู่โอเคจะเข้าด้านหลังเหรอก็ได้อยู่นะ เวเปอร์อะจ่ายเลยแล้วกันให้มาเซล มาเซลเห็นช่องแล้วบอลเดลครับบอลเดลโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับฮันเซน อ่ะโฟโฮมาคุณผู้ชม
Great save, I have to say.
มอเมดบูย่าตูเล่ครับ เข้ามาท่านผู้ชม มาเซลครับได้เตะมุมท่านผู้ชม บอลเดลออกครับ มาโฟโฮมา มาเซลรอยส์ เตะเข้าไปโอ้โห ไม่เป็นไรครับเขายังเซฟไว้ได้นะแต่หนึ่งศูนย์ก็ถือว่าชนะ ฮาร์ดี้เตะมุมก็มา เข็มดักบอลไว้ได้และเซนยาด โอเคโอ้โหแล้วเซนยาดโดนเข้าครับ โดนตัดบอลอย่างนี้ก็ฟาวล์ดีฮะโอเคคาโล เข็มโอเคเข็มหลอกไปหนึ่งที เข็มมองโอ้โห มองล่างแต่จ่ายบนงงเลยครับจังหวะนี้โอเคได้อยู่โฟโฮ เวเปอร์โอ้โหแล้วล้ำหน้าครับ อืมเป็นเวเปอร์นะอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแล้วกลับเข้ามาเล่นไง ก็เรียบร้อยดีฮะคุณผู้ชม คงจะหมดเวลาแล้วแหละ ก็คงเป็นสกอร์หนึ่งศูนย์นี่แล้วล่ะฮะคุณผู้ชม มุซาฟิก เรียบร้อยครับหนึ่งมือเอาศูนย์ครับ FC Copenhagen ก็ถือว่าชนะนะเป็นลูกยิงจากสุมนัสเหมือนตานะผู้ชม ก็ถือว่าชนะเอาตัวรอดไปได้นะครับแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ก็ถือว่าสวยมากมีอยู่สี่สิบแต้มแล้วเนี่ยท่านผู้ชม มี loan offer มาครับโฟ ไดเมอร์ครับมีคนขอซื้ออ่ะขายเลยแล้วกันไม่ให้ยืมละขายเลย สนไหม อ่ะยืมอ่ะให้ยืมแล้วก็ซื้ออ่ะ ได้ สี่แสนไปเลยอ่ะ ขอแต่ขอจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเอาไปเลยครับ ของดีขนาดนี้เอาไปเลยคุณเอาไปเลี้ยงดูเลย แล้ววิกเตอร์โฟโฮครับมีคนขอซื้อ Not County เหรอ ทีมอะไรไม่รู้นะ แต่ปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่มีนักเตะเอาลูกมาใหม่เลยชม ผมไม่มีใครเด็ดดวงเลยครับ ไม่ไหวเลย โปรตุเกสรอบนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อังกฤษก็โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วาฟโลอยากได้โอกาสมากกว่านี้ครับวาฟโลบอก นายไม่ฟิตอ่ะเพื่อน วาฟโลครับมีคนขอซื้อ เดนิสวาฟโล เอานัสเซอร์นะขอซื้อ เอาดิขอสักห้าล้านได้ไหม เอ้ยก็ห้าล้านดีกว่า ห้าล้านแปดอะได้ไหม เอาเลยครับเอานัสเซอร์ไปขายวาฟโลราคาห้าล้านแปด ขอให้โชคดีครับฟาบโล คือนักเตะก็ไม่ค่อยมีความสุข อยู่แล้วด้วยนะท่านผู้ชมก็ขายขายไป โอ้โบริสเซียดอร์ทมุนด์อยากได้ครับโฟโฮไปปั้นต่อครับ ขอยืมก่อนแล้วก็อันนี้ฮะ ได้นะ คุยกันก่อนเลยฮะ ได้นะครับ loan to buy ได้ครับ short term ได้ครับได้ ค่าเหนื่อย ได้ครับได้ ถูกมาก แต่ผมขอสักห้าแสนได้ไหม นักเตะคนนี้เขาก็มีค่ากับเรามากนะฮะเป็นเด็กในสโมสรท้องถิ่นอะไรเป็นเด็กท้องถิ่นของเราด้วย ก็ห้าแสนได้ครับอ่ะโฟโฮไปดอร์ทมุนด์ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สองเหรอเป็นให้ยืมไปก่อน เราจะได้แบบดันเด็กดันอะไรขึ้นมาได้ด้วยนะ ฟาโบลมีคนขอซื้ออีกแล้ว เป็น ปอโต้ครับ ถ้าปอโต้ให้หกล้านห้าผมก็ขายให้คุณได้แค่นั้นแหละ ถ้าคุณให้อ่ะผมก็ขายอ้าวมันเอาด้วยคุณผู้ชมหกล้านห้า ไปปอโต้เถอะนะได้เงินเยอะกว่า ไปแล้วครับปาโบล ไม่รู้จะไปทีมไหนนะ กองหลังตัวสำคัญด้วยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเซ็นมาใช่ไหมเนี่ยนักเตะเนี่ย ไปเลยครับฟาโบลขอให้คุณโชคดีนะ อ้าวไม่ใช่นี่ไดเบอร์ท่านผู้ชม ให้ยืมหกเดือน ต้องหาซื้อกองหลังมาเพิ่มในตัวที่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ สามล้านได้อยู่มั้งเนี่ยชอนสปิเลียครับ สามล้านได้ไหมโอเคได้ครับกองหลังมาแล้วท่านผู้ชมสปิเลียครับจากขับบูธ กองหลังดาวรุ่งนะ เซ็นมาเลยท่านผู้ชม อายุสิบแปดปีเอง release clause ไม่มีครับเอาค่าเหนื่อยน้อยมากดาวรุ่งเนี่ยผมชอบมากมากครับ ค่าเหนื่อยมันถูกนี่แหละประเด็นนะ โอ้ระดับ A ครับซื้อมาสามล้านหรือว่าเฟี้ยวอยู่ ค่อนข้างต้องการแบ็คหลังนะท่านผู้ชมไปซื้อคนนี้มาดีกว่านะท่านผู้ชม Kingsley เอฮิซิเบท่านผู้ชม อ่านชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้ขออภัย แต่ว่าเราจะไม่ซื้อแพงครับล้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะให้สักเก้าแสนอะไรเงี้ยฮะ แปดแสนอะไรเงี้ยแปดแสนหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่เอาแพงมากครับ ล้านสี่เดี๋ยวไม่เอาครับ แปดแสนห้า เก้าแสนเก้าลดราคาเรื่อยๆอ่ะเก้าแสนผมว่าน่าจะได้ที่เก้าแสนนี่แหละอ่ะเก้าแสนคนละครึ่งทาง โอเคครับ ต่อราคาแบบสุดๆได้นะครับเป็นแบ็คขวามาเพิ่มมานะคุณผู้ชม ทีมเรา หวังว่าค่าเหนื่อยจะไม่แพงนะคิงส์ลีย์เนี่ย ทีมเราไม่ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วครับ หนึ่งหมื่นหรอขอแบบเก้าพันได้ไหมอาทิตย์ละเก้าพันได้ไหมครับ มาแปดพันได้ไหม โอเคได้ครับมาครับ คิงส์ลีย์ครับคุณผู้ชม เอฮิซิเบ ระดับไหนเนี่ยระดับ A เลยนะโอ้ก็คือ stat วิ่งอะไรก็โอเคอ่ะคุณผู้ชม ก็ถือว่ามา rotation ได้ครับเราได้กองหลังมาสองคน ผมว่าจะยืมกองกลางส่วนเกินนะครับของมาดริดมาคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะให้ยืมหรือเปล่านะ เฮ้ยแต่ให้ยืมอยู่เว้ยเฮ้ยไปครับลุย Basic Term one year เอา short ได้ครับได้ ค่าเหนื่อยมันก็เอาเยอะอยู่แล้วเนี่ย ขอสี่สิบห้า ห้าสิบได้ไหมครับได้โอเค แค่ค่าเหนื่อยมันก็กินแบบดีของเราสุดๆละท่านผู้ชม ไม่เหลือ budget ให้ใครเลยนะ ค่าเหนื่อยหนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันต่อสัปดาห์ครับท่านผู้ชม ดานี่ เคียวบาลอส นี่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ก็ยืมมาละท่านผู้ชม ก็น่าจะดีอยู่นะฮะ